ย้อนประวัติศาสตร์ พระปีตายอย่างไร จากพรหมลิขิตตอนที่1แฟนละครทั่วประเทศได้ชมตอนแรกไปพร้อมกันแล้วเมื่อคืนวันที่ 18 ตุลาคม สำหรับละครเรื่องพรหมลิขิต ภาคต่อจากเรื่องบุพเพสันนิวาส แน่นอนว่ามีหลายตัวละครที่ถูกพูดถึง และหนึ่งในนั้นก็คือพระปี โดยเพจโบราณนานมาได้เขียนถึงเรื่องราวของพระปี ที่จบชีวิตโดยสำเร็จโทษอย่างน่าอนาถ ซึ่งถือเป็นเหยื่อของเหตุการณ์รัฐประหาร ในปลายรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระปีได้อยู่รับใช้สนองพระยุคลบาทพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระประชวรหนัก พระปีรู้ตัวว่ามีผู้ประสงค์ร้าย จึงอยู่แต่ในห้องบรรทมของพระเจ้าแผ่นดิน จะออกมาข้างนอกก็เฉพาะกิจที่เกี่ยวข้องกับพระอาการประชวรเท่านั้น แม้พระปีจะมีไพร่พลของตนเองที่เมืองพิษณุโลก แต่ก็ไม่ทันท่วงต่อการปฏิวัติผลัดแผ่นดินได้ เพราะพระปีเองเข้าไปพัวพันกับพระราโชบายของสมเด็จพระนารายณ์ วันหนึ่งขณะที่พระปีกำลังล้างหน้าริมหน้าต่างยามเช้า ก็ถูกขุนพิพิธรักษา สมุนของหลวงสรศักดิ์ผลักจนพลัดตกลงจากประตูกำแพงแก้ว พระปีจึงร้องเรียกสมเด็จพระนารายณ์ว่า ทูลกระหม่อมแก้วช่วยด้วย ก่อนจะถูกพระเพทราชาจับไปสำเร็จโทษ เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2231 และทิ้งศพไว้ที่วัดซาก ในวาระสุดท้ายที่พระนารายณ์ทรงทราบจากแพทย์หลวงว่าพระปีได้ถูกประหารชีวิตแล้ว และครั้งหนึ่งเมื่อทอดพระเนตรเห็นพระเพทราชาเข้าเฝ้า ก็ทรงพิโรธจัด จนเสด็จสู่วิสัญญีภาพโดยทันที ครั้นทรงฟื้นคืนพระองค์ได้ ก็ตรัสบริภาคสาปแช่งพระเพทราชาและหลวงสรศักดิ์ด้วยประการต่างๆ นับแต่เวลานั้น สมเด็จพระนารายณ์ทรงเศร้าซึม และพระอาการพระโรคก็ทรุดเสื่อมลงจนถึงที่สุด และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2231 โดยในพระราชพงศาวดาร ฉบับสมเด็จพระนพรัตน์วัดพระเชตุพนระบุว่า เมื่อสมเด็จพระนารายณ์ได้ยินเสียงพระปีร้องเรียกดังนั้น ก็ทรงตกพระทัยอาลัยในพระปี จึงมีพระดำรัสว่าใครทำอะไรกับไอ้เตี้ยเล่า แล้วก็เสด็จสวรรคต ส่วนเอกสารของพันตรีโบชอง ระบุไว้ว่า พระปีถูกสำเร็จโทษด้วยการผ่าร่างออกเป็น3ส่วน ส่วนสาเหตุที่กำจัดพระปีก็เพราะพระปีเป็นผู้หนึ่งที่มีสิทธิ์ในการสืบราชบัลลังก์ มีขุนนางสองคนถูกบังคับให้สารภาพว่าเข้าฝ่ายพระปี กล่าวหาว่าเจ้าพระยาวิเชยนยักยอกทรัพย์และนำเงินในท้องพระคลังออกนอกพระราชอาณาจักร ส่งผลให้เจ้าพระยาวิเชยนถูกประหารชีวิตด้วยการตัดเป็นท่อนๆเช่นกัน พระปีชายหนุ่มสามัญชนคนหนึ่ง ซึ่งเคยถูกเชื่อว่าโชคดีมาตั้งแต่เกิดจนวัยหนุ่ม โดยได้รับพระกรุณาชูชุบอุปถัมภ์ให้เป็นราชบุตรบุญธรรม มีราชสมบัติอยู่แค่เอื้อม แต่เป็นคนซื่อไม่รอบรู้เท่าทันกลเกมแห่งอำนาจ โชคชะตาจึงพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่น่าเชื่อ ต้องจบชีวิตโดยถูกฆ่าอย่างน่าอนาถ แม้จะอยู่ใกล้ๆกับทูลกระหม่อมแก้วผู้ยิ่งใหญ่เป็นเจ้าชีวิตก็ไม่อาจช่วยอะไรได้ เขาเป็นเหยื่อรัฐประหารวันที่ 18 พฤษภาคม 2231 เป็นรายแรก